บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็นคุ้มทน สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนในรายการ Mashowman รายการที่เปิดโอกาสให้กับคุณทุกคนทุกเพศ
มา
ทุกวัยทุกอาชีพครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับ ขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงนะครับ และคุณจะได้โชว์ในรายการของเราครับมา
มาโชว์แมนเป็นประจำครับที่พบกับเราสองคนนะครับ กับผมนิกเล่งหงครับ
และผมเทพบุตรเสียงฮาแห่งมาโชว์แมนเฮงๆเชิญยิ้มครับ
และเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับที่เราสองคนเนี่ยจะออกซอกแซกตามหากลุ่มคน หรือว่าบุคคลที่เขาบอกว่าเขาเจ๋งจริง แล้วก็เท่จริง สุดจริงตามแบบฉบับมาโชว์แมนนั่นเองครับ
ใช่ครับออกรายการของเราคุณต้องไม่ธรรมดาและเจ๋งที่สุดในปัตตภีนี้ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้ครับคุณเฮง
ทำไมฮะ
ผมจะพาไปรู้จักกับใครรู้ไหม
ใคร
นี่เลยคนทำมีด
อ๋อทำมีด
ทำมีดทำมีด
เออแล้วก็
คนควงมีดด้วย
อ๋อ
แล้วที่สำคัญระดับประเทศนะครับ
โอ้ทำมีดควงมีดระดับประเทศ
ใช่คุณเป็นไหมควงมีดอ่ะ
ควงมีดไม่เป็นแต่ถ้าควงสาวๆพอได้อยู่
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ไปตามทางเราสิ
ไปครับไปควงสาวกันเฮ้ย
ไปครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ
ไปไหนอะ
วันนี้เราจะไปดูเขาควงมีดกับทำมีด
เออ ไปดูควงมีดก่อนแล้วค่อยไปควงสาวตอนเลิก
ไป เดี๋ยวเราไปรีบไปหาพี่เขาเลยดีกว่าครับไปเลยครับ
ไปครับ
ตอนนี้ครับผมนิกกับเฮงๆครับ ก็อยู่กับพี่พันธ์ประมุขพักมาแล้วก็พี่เป้ พี พี เค แล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูด้านหน้าของเราสองคนก่อนตอนนี้นะ
ทำให้การสัมภาษณ์ของเราในวันนี้นะครับเราต้องแบบว่าสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ครับ แต่ดูท่าคุณเนี่ยดูท่าจะโดนแทงแล้วนะ
ในการที่จะพูดคุย
คุณนั่งเงี้ย
อ้อนโดนเชือด
อ่ะก่อนอื่นเลยครับ อยากถามว่า
เออ
มีดจริงๆเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทครับ
ครับผมก็มีดเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ
ครับ ครับผม
ก็คือ อึ๊บอ่านี่คือมีดเดินป่า
นี่คืออะไรฮะ
ครับ
ครับแล้วก็มีดพก
อ่าโอเค
อ่ามันจะเล็กลงมาหน่อย
ครับผม
ครับก็จะขอขยายความอีกสักหน่อยก็คือมีดเดินป่าเนี่ย
ครับ
มันจะแตกต่างจากมีดพก
ครับผม
ครับตรงที่ว่ามีดเดินป่าเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติฟันได้อ่าสับได้แทงได้แล้วก็ตัดได้
อืม
อ่าส่วนมีดเอ่อมีดพก
มีดพก
มันก็จะเน้นคุณสมบัติเหมือนกับมีดตัวใหญ่แต่มันจะลดขนาดลงมาให้เราสามารถมีพื้นที่
ครับ พกพา
พกพาได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ครับผม
อ่า
ควักมาแทงคนได้ง่ายขึ้น
อ่า
ถูกต้องนะ เร็วเลยทีเดียว
ครับ
ผมพูดเป็นตลกตลกพี่พี่ไม่ต้องคิด
แล้วอยากจะถามว่าคนที่เขาควงควงมีดกันเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรพี่จริงๆ
เออ เออ
โอเคจริงๆ
แล้ว
เออ
ควงมีดมันมีสองประเภทหนึ่งก็คือในลักษณะของเรียกว่ามีดบาริซองหรือมีดผีเสื้ออันนี้นะครับ
เออ
บาลีซองเหรอครับ
บาริซองทำมีดผีเสื้อ
เออ
ครับผม
butterfly มีด knife เนี่ยครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ฮะแล้วแบบที่สองก็คือในส่วนของตัวมีดคาราบิด
เออ
ก็คือจะเป็นทรงอย่างนี้เนี่ยฮะนะฮะมีดคารา
ครับ
อ๋อ
บิดอันนี้สองแบบแต่ว่าในส่วนของมีดบาริซองกับมีดคาราบิดตรงนี้นะฮะมีดบาริซองจะเกิดมาเพื่อควงมากกว่าแต่ว่าถ้ามีดคาราบิดตรงนี้ฮะจะเป็นในส่วนของว่ามีดป้องกันตัวเป็นมีดที่ใช้ในการต่อสู้โดยเฉพาะเนี่ยแต่ว่าควงได้เหมือนกันในขณะ
อืม เออ อืม
ครับ
นี้ครับผมครับ
อืมเอ้ยแต่ว่าพวกเราเคยเห็นแต่แบบนี้นะแต่แบบนี้เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
อ่าใช่ฮะ
มันแปลกมากเลยพี่
เพราะว่าในส่วนของตัวบริซองได้รับเหมือนว่าและความนิยมมากกว่าเพราะอย่างที่ว่ามันจะเน้นควงแต่ใช้ป้องกันตัวได้ด้วยแต่ในส่วนคาราบิดเป็นมีดต่อสู้เรากำอย่างเงี้ยครับเหมือนใช้ชกได้เลยอย่างเงี้ยง้างได้
อืม
อ๋อ
ชกได้หมดเงี้ยครับลักษณะนั้น
อ๋อเหมือนสนับมืออะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ
ถูกต้องใช่เงี้ยฮะคล้ายๆ
อ๋อ
เป็นแบบ
กับเป็นเคียวไอ้เกี่ยวได้อย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช่ อ่าตัวช่วย
อืม
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว
อ๋อเจ๋งเจ๋ง
แล้วที่เขาพกกันนี่ส่วนใหญ่ที่เขาพกกันนี่เป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับถ้าเป็นส่วนตัวตัวมีดอันเนี้ย
ในส่วนของตรงนี้คือจริงๆปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเป็นส่วนของบริซองใช่ไหมฮะจะเป็นนิยมทั้งสองประเภทนะนะแต่ถ้าเป็นคาราบิดส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเพราะว่า
ครับ ครับ
อืม
ผู้ชายเราผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนรักการต่อสู้หมดจะมากจะน้อยแล้วแต่ถ้าเกิดเน้นการต่อสู้ผมแนะนำเป็นพวกคาราบิดจะมากกว่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อ๋
อย่างเงี้ยครับผม
อืม
อ
อืมนะครับแล้วมันมันมันไม่ใช่กีฬาใช่ไหมพี่มันเป็นเขาเรียกอะไร
นะฮะ อ่าคล้ายๆแบบ extreme มากกว่าฮะคล้ายๆพวกไป extreme เหมือนกับว่าแบบหวาดเสียวหน่อยอย่างว่าถ้าเกิดมันไม่เสียวมันก็ไม่เสียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอ่าใช่ถ้าเกิดสมมติว่าบางคนควงมีดปั๊บกูโดนบาดผมบอกโอ้โหมันยากเหมือนกับว่าเราหันปั่นจักรยานอ่ะถ้ากูล้มมันก็ไม่เก่งสักที
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่า
ผมกว่าจะควงได้ขนาดนี้ดูดูริ้วรอยเลย
อืม
อ่าฮะ
เนี่ยไปทีนิ้วนิ้วนิ้วนางเกือบหายอ่ะ
โอ
<laughs> เนี่ยครับผมแต่เชื่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าฝึกฝนบ่อยๆเข้าเป็นมีดที่ใช้ความอดทนแล้ว
้นะครับ
ครับ
ก็ความตั้งใจนะครับผมลักษณะนี้ฮะ
ครับอ๋อนี่ก็คือเป็นมีดควงที่เขาใช้เล่นกัน
และฮิตที่มาจากประเทศไหนที่เขาแรกๆเลยพี่
ถ้าในส่วนของบริซองใช่ไหมฮะอ่าเอาไปคนเล่นเดี๋ยวเหงา
โอ้ยใช้คำ โอ้ยใช้คำว่าเอาไปควงเล่น
อ่า
ครับผมก็เอาทีละตัวกันแล้วกันระหว่าง
ควงเล่น ครับผม
มีดควงที่นิยมในบ้านเราก็จะมีทั้งบาริซองหรือว่านักเลงเล่นมีดทั้งหลายเรียกว่ามีดผีเสื้อ
ครับ ครับผม ครับผม
อ่าที่มันเรียกว่ามีดผีเสื้อก็เพราะว่าเวลาเราควงมันเนี้ยมันจะด้ามมันเนี่ยมันจะโบยบินเหมือนผีเสื้อ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
มันจะปัดแต่งมีสไตล์ของตัวเองนะครับผม
อืมอืมอ่า
ปึ๊บปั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 ๊บ
เออโอ้โหเออโอ้โห
โอ้ โอ้โห
โอ้ยสัมภาษณ์ไปเสียวสัมภาษณ์ไปเสียวคอตัวเอง
อะไรประมาณนี้
Oh my god.
ผมจะโดนทิ่มตาไงไม่รู้นะตะกี้
ก็ มีดผีเสื้อมีประวัติมาจาก
ครับ
เออ
ประเทศฟิลิปปินส์
ครับ
ก็คือทหารอเมริกาสงครามโลกครั้งที่สองอ่าทหารตอนนั้นน่ะ
ครับผม
ทหารอเมริกาเนี่ยยังมี ยังไม่มีมีดมีดพับใช้จะเป็นพวกมีดใบตายซะมากกว่าครับนี่มันต่างกันตรงที่ว่าเอ่อ
ครับ
มีดใบตายเนี่ย
ครับผม
คือพับไม่ได้
อ๋อคือพับไม่ได้
อ่าใบมีดกับด้ามเนี่ยติดกันเช่นเดียวกัน
อ๋อครับ
ครับ
อืม
แต่มีดพับเนี่ยมันมันพับได้
ครับ
อ่า
เก็บได้
เก็บได้
ครับก็ได้พอมาเจอมีดอ่าบาริซองมีดผีเสื้อ
อืม
ครับผม
อย่างเงี้ยเออมันแปลกหน่อยสำหรับเขา
อ๋อ
อ่าพอเขาสงครามจบปุ๊บเขากลับมาที่อเมริกาเขาก็ติดมีดตัวนี้กลับมาด้วย
ครับ
มันก็กลายเป็นแบบแพร่หลายกันเลยในอเมริกานิยมมากอ่าแล้วก็เราจะเห็นตามสื่อสมัยหนังสมัยเก่าสมัยก่อนอ่า
อ๋อ
ครับ
จะเห็นเอ่อตัวโกงตัวโกงมาฟงมาเฟียที่ก็จะใช้ตัวนี้เปิด
เออต้องมีตลอดตัวโก
อ่า
อ่า
งต้องควงไอ้มีดนี้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
อ่
เออ
ต้องถือตลอดอะ
า
เออ
ทั้งเรื่องอะ
สื่อว่ากูตัวเป็นตัวโกงนะ
เออแปลกเหมือนกันเนาะตัวโกนพกอะไรซอง
เออ
แล้วแล้วจริงๆแล้วเขาทำตัวมีดตัวนี้ออกมานี่คือเป็นมีดสำหรับพกโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
มีด ใช่ครับผมเป็นมีดตัดโดยเฉพาะเลย
ใช่
อืม
แต่ว่าคือมันไปดังที่ฟิลิปปินส์คือออกมาจากที่ฟิลิปปินส์ก่อน
เป็นเป็นมีดของประเทศฟิลิปปินส์เลย
อ๋อคืออยู่ที่
ฟิลิปปินส์แต่ไปดังอเมริกา
ใช่ที่คนทำอ่า
ฟิลิปปินส์ แต่ว่า
เออ
อเมริกามาเจอ
อเมริกาเนี่ยมาเจอตอนที่
ใช
เอ่
มีสงคราม
อ
สงครามโลก
สงครามอะไร
สงคราม
นะฮะ
ไป
อ่าเลยเอากลับประเทศไปด้วย
อ๋อ
อ่า
ก็เลยเอามาใช้นะครับ
โอ้เรื่องราวเป็นอย่างนี้เองภาคแล้วเนี่ย
แล้วในในประเทศไทยเราครับไอ้เรื่องเกี่ยวกับทั้งควงมีดทั้งการสะสมมีดหรือว่ามีดต่างๆเนี่ยมานิยมและฮิตกันเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่คร่าวๆหรือประวัติที่เข้ามาในไทยเนี่ยพี่
โอ้ยมันมันไม่แน่ชัดเพราะผมผม โตมาแล้วเป็นเด็กอะผมก็เจอแล้วอะ
มันก็ดังแล้ว
เออมันมัน
นะ
อ๋อ
สืบเสาะยากตรงนี้
อย่างในอย่างในกรณีมิอามิคาราบิดนะฮะ
ครับ
ครับครับอ่า
ในส่วนของ อ่าคาราบิดตอนนี้ก็คือสังเกตว่าในส่วนของคมมันเนี่ยคล้ายๆกับเคียวเกี่ยวข้าว
ครับ
อ่าใช่ใช่
นะฮะต้นกำเนิดมันอยู่ในส่วนแถวภาคใต้ฝั่งเราพวกมาเลเซียสิงคโปร์อินโดลักษณะนี้ฮะ
อ่าใช่ใช่
อืม
แล้วพัฒนามาเคยเคยดูพวกหนังอินเดียจะเรียกว่าบักนะเขาเรียกว่าเขาเรียกกรงเล็บเสือ
ครับ
อันนั้นคือเหมือนกับว่าได้อิทธิพลมาด้วยส่วนหนึ่งลักษณะนี้เราพัฒนาต่อมาอย่างที่ตาเป้ว่าก็คือมันมีมีดแบบใบตายนะฮะมีดใบตายลักษณะนี้อ่ะอย่างเงี้ยฮะอ่าอันนี้มีพับอย่างเงี้ยครับซึ่งอย่างที่ว่าในส่วนของอันนี้เฉพาะคาราบิดนะครับก็ออกแบบมาให้พับแล้วก็ใช้งานง่ายชักได้เลยและพก
ครับ
เออ
ง่ายแต่ใบตายปั๊บเนี่ยมีข้อดีคือความแข็งแกร่งแล้วก็สมดุลของน้ำหนักตัวมันอยู่มากกว่าอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อืม
แล้วพอมาไทยปั๊บอย่างเงี้ยก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเหมือนกับว่าดังมามากกว่าสิบปีที่คนรู้จักและใช้งานเฉพาะด้านแต่เหมือนกับว่าวัยรุ่นหรือว่าคนที่สนใจตรงนี้ยังไม่ค่อยแพร่หลายที่คนในสมัยก่อนนะ
อืม พี่ทั้งสองคนไปไอ้หลงรักไอ้พวกมีดพวกอะไรพวกเนี้ยเออไปรู้จักยังไง
ใช่ไปรู้จัก ได้ยังไงแบบ
คร่าวๆให้เราฟังหน่อยว่า
คือไปชอบมันได้ยังไงตัวเอาเริ่มที่ตัวพี่เป้ก่อน
พื้นเพพี่เกี่ยวกับมีดมาตั้งแต่แรกเลยไหมเออ
อ่ะตะเป้ก่อนเลยอ่า
พี่เป้ก่อนเลย
เอาผมใช่ไหม
รู้เลยว่า
พี่เริ่มจากอะไรทำไมอยู่ดีๆพี่มา
เออเออ
ก่อนที่มันเป็นมีดเนี่ยเป็นมีดตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่ามีอะไรมาก่อนทำอะไรมาก่อน
จับมีด ใช่
อ๋อเมื่อก่อนผมเป็นดีไซเนอร์จิวเวลรี่เออ
พี่อะ เฮ้ย
ไอ้ยะ
เห็นหน้าอย่างเงี้ยออกแบบ
ฮะ
เออ
จริง
มี
มันไม่น่า
เหรอ
หนวดอย่างเงี้ยนะครับเป็น
หน่อมแนมเลยนะ
แหวนแต่งงานแหวนอะไรที่ผ่านมือผมไปหมดแล้ว
ดีไซเนอร์
ชิปหาย
แล้วแล้วอีท่าไหนพี่เป้ทำไมทำไมมาอยู่ดีมาโดนหรือว่ามาได้มาจับเกี่ยวกับเรื่องมีด
เออ เออเป็นเป็นมีดได้ไง
ช่วงที่ทำงานอยู่นะฮะมันมีความเครียด
อ๋อ
การออกแบบจิวเวลรี่เนี่ยมันมันที่บอกอะตอบโจทย์คนหลายคนมารวม
ครับ
ครับ
กันกับเราคนเดียวเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราเครียดแล้วเราก็อยากหา relax โดยการไปดูหนัง
อืม
เหมือนกับว่าถ้าทำจิวเวลรี่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคน make order มาให้แล้วเราทำตาม
ใช่ปวดหัว
เอ
เขา
อ
ครับ
สะสมมาผมทำมาเจ็ดเจ็ดปีกว่า
โอ้
อ่าก็เวลาที่เครียดก็จะไปดูหนัง
ครับ
อ่า
ผมสังเกตว่าเออหนังทุกเรื่องเนี่ย พระเอกบางเรื่องใช้ปืนยิงกันป้อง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 หรือว่าบางเรื่องใช้มีดสู้กันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ผมรู้สึกว่าการใช้มีดสู้กันมันฟินกว่ามันรู้สึกว่ามัน
อ๋อ
อืม
มันเป็นวิถีของลูกผู้ชาย
ไอ้ยะ
อ่าฮะ
ดูดูอวตารนะ
นี่
อ่
อ่
อ่า
า
อ่าอวตารฉากฉากดวลสุดท้ายอ่ะ
า อาจ
ครับผม
ขนาด
จะเป็นมีด
อ่าขนาดคนมันขับหุ่นยนต์หุ่นยนต์จะต้องชักมีดออกมาเลย
อ่าใช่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 
โอ้ มัน
มีด
ใช่ใช่ใช่
คลาสสิกมันคลาสสิกอ่า
ผมจับแล้วรู้เลยว่ามีดมันคือ symbol ของผู้ชาย
อ่า
เออ
อ่าแล้วผมก็เริ่มหลงไหลแล้วจากวันนั้นนะผมก็เริ่มแบบเอ่อลองสะสมความรู้เก็บเล็กเก็บน้อยอ่า
อ่าฮะ
อืม
เริ่มทำมีดขึ้นมาจับจากที่แบบไม่เป็น
ครับ
ลองผิดลองถูกจนเป็นขึ้นมา อ่านี่คือจุดกำเนิดของการชอบมีดผม
อืม อ่าโอเคอ่ะแล้ว
คือต้องบอกก่อนว่าบอกท่านผู้ชมก่อนว่าคือพี่เป้เนี่ยจะออกแนวสไตล์ทำมีด
ของคุณพันเออ เออ
อ่าเป็นช่างมีด
เออเออ
อ่า
แต่ว่าพี่พันธุ์เนี่ยจะออกเป็นแนวสไตล์ควงมีดนัก
นักเล่นมีด
เออนักเล่นมีดอ่ะแล้วของคุณคุณพี่ยังไงฮะคุณพี่พัน
เล่นมีดมากกว่า อ่ะ
คือผมเดิมผมชอบศิลปะการต่อสู้อยู่แล้ว
นะ
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือฝึกฝนในส่วนของไม่ว่าจะเป็นตัวกระบองหรือว่าอาวุธมีดทั่วไปแต่แต่ก่อนผมฝึกมาแค่แบบมีดใบตายลักษณะนี้มากกว่า
อืม อ่า
ก็คือเป็นมีดใช้งานอย่างเงี้ยฮะฟันได้เลยแต่ว่าในส่วนของมีดคารัมบิดตรงเนี้ยมาเจอในหนังเรื่อง
ครับ อืม
The Big Hit ในหนึ่งเก้าเก้าแปด
ครับ
ที่ไอมาร์ควอลเบิร์กเล่นและตัวโกงมันใช้มีดที่มีห่วงๆอย่างเงี้ยและสองมือแล้วมันควงโคตรเท่
อืม เออความรู้สึกเราอ่ะ
นี่หาไม่
ตรงนี้แหละ
ผมผมบอกเลยมีดมีดเตี้ยอะไรวะมันเฟี้ยวขนาดนี้วะแล้วมันใช้งานหนักแล้วตอนหนึ่งเก้าเก้าแปดนี่มันนานมากแล้วบอกว่าตอนนั้นไม่มีใครใช้คารัมบิดเลยหรือมีก็ไม่รู้ผมต้องศึกษาเองในสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตมันไม่ไม่ไม่แพร่หลายใช่ไหม
เออ อ่
ครับผม
ไม่ไม่มีคอมเนี่ยต้องไปหาเองเปิดหนังสือเองในห้องสมุดอ่ะถึงมาเจอปั๊บอ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็เริ่มสั่งมีดมาทีละตัวแล้วฝึกฝนตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยครับก็เรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วมีดคารัมบิดมันไม่ใช่แค่ควงอย่างเดียวมันใช้งานได้หลายอย่างมากอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
า อืม เออผมว่าหนังหลายๆเรื่องมันเป็น inspiration สำหรับ
ใช่
อิทธิพลต่อคนเยอะเหมือนกันนะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าหนังหลายๆเรื่องเนี่ยสามารถถ่ายทอด บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะ
เออ ให้มันฟินให้มันแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันอินอ่ะมันอินรู้สึกได้จริงอ่ะเอออย่าง
ใช่
มี story
พี่ที่บอกจริงนะเออหุ่นยนต์แต่หุ่นยนต์ยังต้อง
ชักมีดมาแทง
ยังไม่ออกมาทำไมมันไม่ใช้ปืนหรือเป็นอาวุธเอออะไร
ปืนมันก็มี
คือสุดท้ายแล้วต้องควักมีดออกมาทั้งที่เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
เงี้ยนะ เออ
เหมือนเหมือนกับว่ามีดจริงๆแล้วอย่างเงี้ยผมอยากโชว์ตัวนี้มากเลย
เออมันฟินฟิน อ่า
มีดจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเป็นอาวุธที่เรียกว่าดั้งเดิมที่สุดคนโบราณที่สุดแก่ที่สุดปั๊บอาวุธอันดับแรกคือหินต่อมาพัฒนาเหลามากลายเป็นมีดของมีคมได้เงี้ยแล้วปืนเหมือน
ใช่
เออ
กับว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างมาพัฒนาแล้วแต่สุดท้ายปั๊บเมื่อใกล้ตัวปั๊บปืนกับมีดปั๊บเนี่ยมีดนอกจากใช้สังหารหรือว่าใช้ป้องกันตัวได้ยังใช้ประโยชน์ได้มากกว่าปืนอีกด้วยนะฮะวัตถุประสงค์มันมีมากกว่า
เออใช่ จะเอาปืนไปหั่นผักมันก็ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
เอาปืนไปปอกแตงโมมันก็ไม่ใช่
ครับผม
เออ
แต่ถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยคุณจะโดนพี่เขาทั้งสองคนทิ่มเข้าไปเลยผมว่านะงั้นเดี๋ยวเราจะโยนไปในเบรกหน้าแล้วนะครับ
เออ ครับพอสังเขปไปแล้วพอสังเขปแล้ว
เพราะว่าเบรกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราก็รู้เรื่องเกี่ยวกับมีดไปแล้วว่ามีกี่ประเภทแล้วก็วิธีวิธีว่าเขาควงกันยังไงเขาใช้อะไรมาควงนะเราก็รู้หมดแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราจะไปเจาะลึกพี่พันธ์กับพี่เป้แล้ว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
ว่าพี่เขาเนี่ยมีอะไรเจ๋งอีกบ้าง
เออมีอะไรมาโชว์มีแบ่งเป็นชนิดเจาะลึกเข้าไปเลย
นะ เจาะลึกเข้าไปอีกโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เบรกหน้าครับ
ครับผม
ควงได้ปกติ
อืม เออ อ๋อเออ
พันก็เหมือนควงเล่นเลยนะ
เนี่ยฮะอันนี้โดยคร่าวๆใช่
ได้ทุกแนวจริงๆ
อ่าเจ๋งๆนะอันนี้เป็นของ